ถ้าอาจารย์บอกดูดวงโหรไม่มีจริงทำไมตอนพราหมณ์8ทายลักษณะพุทธเจ้าตอนเกิดไว้2ประการถูกแล้วครับโอ้ย กูเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆมึงเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ มึงฟังจริงปะเนี่ย กูบอกว่าการพยากรณ์ทำนายทายทักตามหลักคำสอนพระเจ้ามีไหมมีโดยอาศัยอะไรฌาน แต่อาศัยตำรับตำราที่มีอยู่นะมันไม่จริง แล้วพราหมณ์เขาใช้อะไรในการพยากรณ์ใช้ฌานในการพยากรณ์เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ที่ได้จากฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4อารูปสัญญาอากาสานัญจาวิญญาณัญจาอากินจัญญาเนวสัญญานาสัญญาเขาใช้กำลังของสมาธิในการพยากรณ์ ไม่ใช่ตำรับตำรา แล้วกูเคยพูดเหรอของพวกนี้ไม่มีจริง กูพูดว่ามีจริงแต่ไม่เกี่ยวข้องกับมึง เพราะสุดท้ายแล้วนำไปสู่การเสื่อมคนเดียวที่พยากรณ์ได้ไม่ผิดพลาดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า ที่เหลือสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด มันไม่สามารถที่จะถูกต้องตรงจริงแล้วมันก็ไม่มีผลต่อชีวิตมึง คำถามคืออดีตกาลในสมัยพุทธกาลพราหมณ์พยากรณ์พระพุทธเจ้าถูกแล้วยังไง มึงตอบกูสิแล้วพยากรณ์ถูกแล้วยังไงตอบ มันมีผลยังไงต่อการใช้ชีวิตของการเป็นสัมมาสัมพุทธะของพระพุทธเจ้ามึงตอบมาสิ มันมีผลยังไง มึงจะดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักจะแม่นแค่ไหนก็ตามคำถามคือเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตมึงได้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วมึงพยากรณ์ทำไม กูเห็นยกตัวอย่างกันจังเลยว่าการพยากรณ์มีในสมัยพุทธกาลก่อนหน้าพุทธกาลใช่ แล้ว ยังไงต่อแต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้ว จึงปฏิเสธการพยากรณ์เหล่านี้ทั้งหมดทำไมมึงไม่พูดตัวนี้ล่ะ มึงเอาอะไรมาพูดก่อนหน้าพระพุทธเจ้ามึงต้องเอาในปัจจุบันหลังจากตรัสรู้แล้วไม่ใช่ไปเอาเรื่องก่อนตรัสรู้มาพูด เรื่องก่อนตรัสรู้มันเป็นความเห็นผิดทั้งหมดแต่เรื่องหลังตรัสรู้มันเป็นความเห็นถูกทั้งหมดมึงจะไปเอาสมัยเป็นโพธิสัตว์มาพูดในปัจจุบันหลังจากตรัสรู้ได้ยังไงในเมื่อโพธิสัตว์ยังไม่เข้าใจอะไรเลย ยังบำเพ็ญทุกขกริยายังบำเพ็ญสารพัดบำเพ็ญก่อนจะตรัสรู้ คำสอนที่มึงควรเชื่อควรเชื่อก่อนหลังตรัสรู้ไม่ใช่ไปเชื่อก่อนตรัสรู้ ไม่ใช่ไปโฟกัสก่อนตรัสรู้มึงต้องโฟกัสหลังตรัสรู้แล้ว เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่เข้าใจเลย ก่อนตรัสรู้กับหลังตรัสรู้มึงยังแยกแยะไม่ได้ ไปเอาพราหมณ์ในก่อนตรัสรู้มาพูดมายกตัวอย่างกันอยู่ได้ มันมีอยู่แล้วอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์มันมีอยู่แล้วก่อนหน้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในโลก แต่มันเป็นเรื่องของกำลังในสมาธิ โง่และอวดฉลาดจังเลยนะ พระเจ้าพยากรณ์ไหมพยากรณ์ไง แล้วทำไมอ่ะ พระพุทธเจ้าแค่บอกว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นตามสิ่งที่พระองค์เห็นพระองค์ทรงพยากรณ์ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมึงเข้าใจคำว่าพยากรณ์หรือเปล่ามึงไปศึกษามาใหม่ คำว่าพยากรณ์ไม่ใช่การทำนายทายทักคำว่าพยากรณ์คือการบัญญัติธรรมวินัยของพระองค์นั่นก็เรียกว่าการพยากรณ์ เช่นพระองค์พูดว่าทุกข์คืออย่างนี้เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คืออย่างนี้การดับไปในไม่เหลือความทุกข์คืออย่างนี้วิธีการดับไปในไม่เหลือความทุกข์คืออย่างนี้นี่ก็เรียกว่าการพยากรณ์ พวกมึงเนี่ยมันติดสันดานว่าการพยากรณ์เนี่ยคือการพยากรณ์ในอนาคตอย่างเดียวการบัญญัติธรรมวินัยของพระองค์ทุกอย่างนั่นก็เรียกว่าการพยากรณ์ การพยากรณ์ของพระองค์เนี่ยควรจะใช้แก่พระองค์เพียงผู้เดียวด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะพระองค์เป็นคนเดียวที่สามารถพยากรณ์ทุกอย่างได้อย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ดังนั้นธรรมะของพระองค์จึงเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาเพราะอะไรขึ้นชื่อว่าพยากรณ์แล้วจะไม่ผิดไปจากนี้อีก และพระองค์ทรงบอกพยากรณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าพระศรีอริยเมตไตรหรือพระเมตเตยะจะอุบัติขึ้นในโลกจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ได้อีก แต่หมอดูในโลกพยากรณ์อะไรไว้มันจะถูกจำกัดด้วยกาลเวลามีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้เสมอ มันจึงไม่นับว่าเป็นการพยากรณ์แบบสัมมาสัมพุทธะมึงช่วยกระดาแยกแยะหน่อยระหว่างสัมมาสัมพุทธะกับคนทั่วไป แยก อย่าเอาคนอื่นไปตีเสมอพระพุทธเจ้า พวกมึงเนี่ยมันสันดานพยายามจะเอาคนอื่นไปเทียบกับสัมมาสัมพุทธะมึงแยกไม่ออกหรอว่าสัมมาสัมพุทธะคือใครปุถุชนคือใครอริยบุคคลคือใครแยกไม่ได้เลยเหรอ